เตรียมตัวพบกับงานสัมมนาด้านวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย กับงานวิศวกรรมแห่งชาติ 2564 ในวันที่ 16-18 พฤศจิกายน 2564 Smart Engineering and Innovation for Society งานสัมมนาที่จะพาทุกคนไปร่วมเรียนรู้ทุกเรื่องราวในแวดวงวิศวกรรม และเรื่องราวอื่น ๆ อีกมากมาย ในรูปแบบการสัมมนาผ่านระบบออนไลน์ตามวิถีชีวิตใหม่แบบ New Normal
เป็นที่ทราบกันดีครับว่าในช่วงระบาดของโควิด -19 เราทุกคนจำเป็นที่จะต้อง Social Distancing การจัดสัมมนาอบรมต่างๆที่มาพบปะพูดจาพูดคุยกันเป็นไปได้ยากลำบากมาก ทั้งนี้เพื่อเป็นการควบคุมการแพร่กระจายของโรคนะครับ อย่างไรก็ตาม ด้วยความมุ่งมั่นและเจตนารมณ์ ในการที่จะส่งเสริมนวัตกรรม และเทคโนโลยีต่างๆทางด้านวิศวกรรม วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ในปีนี้ ก็ยังตั้งใจที่จะจัดงานวิศวกรรมแห่งชาติ 2564 หรือ National Engineering 2021 ซึ่งปีนี้เราจัดในหัวข้อ Smart Engineering and Innovation for Society เราจัดในระหว่างวันที่ 16-18 พฤศจิกายน 2564 นะครับ มีหัวข้อที่น่าสนใจสำหรับแวดวงวิศวกรรม และผู้ที่สนใจทั่วไป ยกตัวอย่างเช่นนะครับ BIM Development and BIM Standard เทคโนโลยี 5G Renewable Energy Digital Transformation แล้วก็ AI Artificial Intelligence แล้วก็ Standard of New Technology เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นระบบออนไลน์ แต่เราเชื่อว่าเราสามารถที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ให้กับท่านที่สนใจ ทั้งวิศวกรทุกท่านนะครับในทุกสาขาวิชาชีพ รวมถึงบุคคลที่สนใจโดยทั่วไปได้สำหรับท่านที่สนใจสามารถดูรายละเอียดต่างๆได้ที่เว็บไซต์ National Engineering 2021 ทุกหัวข้อไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ท่านสามารถเข้าอบรมได้ฟรีนะครับ ขอเรียนเชิญดูรายละเอียดได้ตามที่แจ้งมานะครับ ขอบคุณครับ